สำหรับต่อนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ก็ต้องขอใช้เวลามากหน่อย เพราะว่าเพื่อผลประโยชน์ของนักปฏิบัติ การเจริญพระกรรมฐานทุกแบบ จะเป็นแบบไหนก็ตาม ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าก็คือ หวังให้พวกเราพ้นจากความทุกข์ได้กับไปพระนิพพาน ฉะนั้นท่านที่เจริญมโนมยิทธิจัดว่าเป็นปัญญาบวกวิชาสาม ก็ถือว่าเป็นคนที่ได้กรรมฐานอันดับเข้มแข็งที่สุดในพระพุทธศาสนา ในการด้านทรงสมาธิและก็การใช้ปัญญาพิจารณา แต่ว่าข้อแม้ก็มีว่า ท่านที่ได้ไปแล้วโดยมาก มักจะนำไปทิ้งกันเสียบ้าง ไม่มีความขยันหมั่นเพียรบ้าง ไปนั่งให้ครูสอบครูซ้อมใหม่บ้าง คนพวกนี้ก็เรียกโมฆะบุรุษ เป็นบุคคลที่ใช้อะไรไม่ได้ ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองขาดวิริยะความเพียร ฉะนั้นหากว่าบุคคลใดที่มีสภาพจิตเป็นอย่างนี้ให้ตั้งตัวเสียใหม่ เพื่อการฝึกฝนเรื่องกรรมฐานนี้สมัยก่อนก็ดีสมัยพระพุทธเจ้าก็ดีสมัยหลังมานี้ก็ดี ไม่มีใครเข้าตามพนาวพนอนักปฏิบัติ เป็นเพียงแนะนำการปฏิบัติแล้วต่างคนต่างไปทำกันเอง จนกว่าจะเกิดผลนี่เขาทำกันแบบนี้ แต่สำหรับสำนักเรานี่ก็ให้โอกาสกับท่านผู้ฝึก ทั้งนี้ความจะเหน็ดเหนื่อยของสำนักครูบาอาจารย์เป็นเพียงใดก็ไม่ได้คำนึง ต้องการให้ศิษย์ตัวล่าง ต้องต้องการให้ศิษย์ผู้ฝึก ให้ทำให้ได้ผลโดยรวดเร็ว แต่เรียกว่าเมื่อให้ผลไปแล้วกลับมีความขี้เกียจสงสัยในตัวเองบ้าง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่มีทางพ้นอบายภูมิ ฉะนั้นผู้ที่ฝึกไว้ได้แล้วต้องมีความขยันหมั่นเพียรถ้ามีความสงสัยอะไรดูใน ต้องดูในไตรภูมิ สวรรค์ชั้นไหนมีอะไรบ้างลมมีเท่าไร แล้วก็นิพพานมีสภาพแบบไหนนรกมีกี่ขุม เอาไปฝึกฝนกันเองให้มีการคล่องตัว ถ้ามีความสงสัยก็มาถามครูผู้สอนอย่างนี้มันถึงจะถูก ไม่ใช่ว่าจะคอยเห็นครูเขานั่งพะเนาพะนอกันอยู่กลายเป็นเด็กอมมืออันนี้ใช้ไม่ได้ ไม่สรรเสริญคนพวกนี้ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีเป็นคนไร้ประโยชน์ ทรัพย์สมบัติที่เขาให้ไปคืออริยทรัพย์ให้ไปแล้วกับทอดทิ้งไม่สนใจ อย่างนี้ไม่น่าฝึกให้เสียแรง และรายการต่อไปเมื่อฝึกฝนในด้านมโนมยิทธิแล้วนี่ก็จะเพิ่งทนองตัวว่าเราเป็นคนดี เพราะนั้นว่าได้เฉพาะมโนมยิทธิคือปัญญาเล็ก หรือวิชาสามเราก็ยังมีเขตที่จะลงนรกได้ ดูตัวอย่างพระเทวทัต ท่านได้ปัญญาห้าเหาะเหินเดินอากาศได้เนรมิตอะไรต่ออะไรได้ ระลึกชาติได้รู้อดีตรู้อนาคตแต่ในที่สุดก็ลงอเวจีเพราะกิเลสมันเข้าครอบงำจิต ที่ว่ากิเลสเขาครอบงำจิตก็เพราะว่าพวกเราติดอยู่ในโลกธรรมท่านโมคคัลลาไอ้พระ เทวทัตก็เหมือนกัน เพราะจิตติดอยู่ในโลกธรรมแปดคือหนึ่งติดลาภ สองเมื่อลาภเสื่อมไปก็เสียใจใจหวิว สองสามติดยศ สี่เมื่อยศสลายตัวไปก็เสียใจ ห้าติดสรรเสริญหกไม่ชอบใจนินทา เจ็ดติดสุขโลกีวิสัย แปดหวั่นไหวเมื่อเกิดทุกข์ อารมณ์ทั้งเสียแปดรายการนี้เป็นอารมณ์ของความเลว ฉะนั้นเมื่อเราได้ปัญญาสมาบัติแล้ว ยังจะหลงไหลใฝ่ฝันในโลกธรรมแปดก็ถือว่าเราเลวเกินไป ลาภคนที่เขาร่ำรวยเนี่ยเขาตายไหม ยศถาบรรดาศักดิ์ที่เขาได้ใหญ่แสนใหญ่สูงแสนสูงเขามีการเสื่อมมีการตายไหม นินทาสรรเสริญมันมีอะไรเป็นมีความหมายสำหรับเรา เขานินทาว่าเราชั่วถ้าเราดีมันจะชั่วไปตามเขาไหม เขาสรรเสริญว่าเราดีถ้าเราชั่วมันจะดีตามคำเขาพูดไหมมันก็เปล่าเท่านั้น ทำไมต้องไปยึด ไอ้สุขในโลกีวิสัยเนี่ยมันทุกข์มันไม่ใช่สุขใช้ปัญญาพิจารณานิดเดียวก็รู้ เว้นไว้แต่โง่เง่าเต่าตุ่นเท่านั้นที่จะไม่รู้จักอะไร กินทุกวันขี้ทุกวันปวดทุกวันเมื่อยทุกวันหนาวทุกวันร้อนทุกวันง่วงทุกวัน มันสุขหรือมันทุกข์ นึกดูที่อาการอย่างนี้มันสุขหรือมันทุกข์ ไอ้การมีผัวมีเมียน่ะก็ความโง่มันถึงได้มี อันนี้ไม่ได้สอนให้คนเลิกผัวเลิกเมีย ไอ้ที่เราเกิดเกิดจะมาเนี่ยเพราะเราโง่ต่อไปนี้ไปเราก็ควรจะเลิกโง่เสีย เพราะการติดในขันธ์ห้าคือร่างกายเนี่ยติดร่างกายของเราติดร่างกายเขาบุคคลอื่นไม่ได้มองดูแล้วไอ้ร่างกายของเรานั้นมันทุกข์แค่ไหน ร่างกายของเจ้าบ้านนั้นมันทุกข์แค่ไหนไม่ได้มองทุกข์คิดว่ามันจะสุข แต่อภิยโตชายเตโสโกปิจโตชายเตปยัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายเกิดจากความรักดูที่ไอ้ความรักเนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์ รักมันสร้างความเสียใจรักมันสร้างภัยอันตราย เพราะสิ่งที่เรารักคนที่เรารักสัตว์ที่รักถ้ามันสูญหายไปแล้วก็เสียใจ ไอ้ของที่เรารักนะใครเขามาแตะต้องเขานิดหน่อยเราก็โกรธ ใครเขามาหยิบมาฉวยมาลักมาขโมยของที่เรารักเราก็โกรธเขาต้องเข้าไปต่อสู้ปราบทหารต้องกันทรัพย์สินเราก็ตาย อันตรายมันก็เกิด นี่เห็นไหมว่าไอ้ความรักในโลกีวิสัยเนี่ยมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ฉะนั้นเราศึกษากันมาจนท่านได้มโนมยิทธิ ไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานไปนรก แล้วทำไมจึงไม่ดูตัวอย่างเขา อารมณ์ที่เขาไปสวรรค์ได้เพราะอะไร หิริและโอตตัปปะเป็นเหตุให้ไปสวรรค์ หิริอายความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วจะให้ผลความเดือดร้อน ความชั่วในที่นี้ก็หมายความว่าหนึ่ง จิตติดอยู่ในอุปกิเลส มองคนนั้นดีมองคนนี้ชั่วไม่ได้มองดูตัว ถ้าเรามองคนนั้นดีมองคนนี้ชั่วแล้วก็แสดงว่าเราเลวเต็มที เพราะว่าไม่ได้มองดูตัวนี่เป็นอุปกิเลส รายการที่สองไม่ได้มองดูศีล ศีลอาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่ามันจะดำไปสักค่อนๆในศีลนี้ไม่เคยขาว ศีลของเราถ้าจะบริสุทธิ์แล้วก็หนึ่งต้องไม่ทำลายศีลได้ตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว แล้วต่อไปก็ไม่มองนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านี่มันชั่ว นอกจากโลกธรรมแล้วนักเจริญกรรมฐานนะจิตไปยุ่งกับอาการของชาวบ้านไม่ได้หนึ่ง ในการที่สองย้ายนิวรณ์เขาครอบงำจิต นิวรณ์นี่มันเป็นอารมณ์ชั่ว ถ้าจิตของเราไปคล้องกับนิวรณ์แสดงว่าเราชั่วเราเลวจำไว้ด้วย เลวตรงไหน นิวรณ์ห้าหนึ่งพอใจในรูปสวยรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ตาม พอใจในเสียงเพราะพอใจในกลิ่นหอม พอใจในรสอร่อยติดรส พอใจในการสัมผัสระหว่างเพศ อารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์ชั่วรายการที่สอง พอใจในความโกรธพอใจในการจองล้างจองผลาญ นี่ก็เป็นอารมณ์ชั่วข้อที่สามเวลาสร้างความดีมีความง่วงครอบงำข้อที่สี่จิตไม่ทรงอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลที่เราฝึก ฟุ้งซ่านทรงเดชด้วยประการทั้งปวงไม่จำคำครูบาอาจารย์สอน นี่ชั่ว แล้วห้าสงสัยผลปฏิบัติของตัวอย่างที่นักปฏิบัติบางทีทำไปแล้ว ได้ไปแล้วเกิดความสงสัยตัวเองอ้าวทำเป็นเด็กอมมือให้ครูเข้ามาซักมาซ้อมมาสอนใหม่อย่างนี้เลวเต็มที ถ้าอารมณ์อย่างนี้นี่มีอยู่แสดงว่าท่านเลวจัด ถ้าอย่างเนี้ยถ้ามีอยู่เลวจัดเลวเต็มที เพราะจิตมันเลวนิวรณ์มันเข้ามาสิงใจนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นความดีท่านจะดีอะไรได้ ผลที่สุดตายแล้วก็ลงนรกปฏิบัติเท่าไรมันก็ไม่พ้นนรก แล้วก็ต่อไปก็ไม่ได้มองพรหมวิหารสี่ที่เขาสอนว่านักปฏิบัติเนี่ยจะต้องทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คือหนึ่งรักคนอื่นรักสัตว์อื่นเท่ากับรักตัวเรา สองมีความสงสารเขาเพื่อจะเกื้อกูลให้มีความสุข เนื้อสี่ไม่อิจฉาริษยาใครไม่เห็นใครได้ดีก็ยินดีด้วยแล้วก็มองเหตุของความดี ว่าทำไมเขาจึงดีเราทำตามนั้นบ้างมันก็ดีไม่ใช่แข่งขันกับเขา ตามดีครับ แล้วก็ห้าอุเบกขาความวางเฉยในเมื่อทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกับกายกับใจแล้วก็วางเฉยถือว่ามันเรื่องธรรมดา นี่นักปฏิบัติจะต้องทรงอารมณ์ตามนี้มันถึงจะได้ดี ถ้าไม่ทรงอารมณ์ตามนี้แต่มันไม่ได้ดีหรอกมันเลว นี่เป็นการทรงอารมณ์ขั้นต่ำที่สุด เรียกว่าสามารถจะทรงจิตไว้แค่ฌานโลกีเท่านั้น แต่ว่าพวกเราขึ้นไปสวรรค์ได้ขึ้นไปพรหมได้ขึ้นไปนิพพานได้มันน่าจะศึกษาเรื่องนิพพาน วางใจให้มันถูกต้องมีวิริยะอุตสาหะถือว่าโตแล้วไม่ต้องไป รบกวนใครเขาอีก ความรู้เขาแนะนำให้ครูเขาไปปลุกไปปล้ำเหน็ดเหนื่อยแบบนี้มันไม่มีในสถานที่ไหนมันมีที่นี้ที่เดียวถ้าเราเป็นเด็กอมมือประเภทนี้แล้วก็ครูเขาจะไหวหรือ เราจ้างเขาไว้นาทีละเท่าไหร่ล่ะ เพียงเขาแนะนำให้เรารู้เส้นทางเท่านี้ก็พอดีสมเถไปเมื่อก่อนนี้ไม่มี เป็นเพียงบอกก็ได้ปากเปล่าต่างคนต่างก็ไปทำกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน อย่างพระเรวัตท่านเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบฟังกรรมฐานย่อจากพระข้างวัดก็เข้าป่าไปปฏิบัติจนได้เป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทายาน นั่นท่านเข้าไปองค์เดียวของท่านไม่ได้อยู่กับใครเลยนี่ดูตัวอย่างนี้บ้าง อันนี้ต่อไปก็จะขอพูดนี่เป็นอารมณ์เบื้องต้นนะ เป็นอารมณ์เบื้องต้นที่ผ่านมานี่นักปฏิบัติจะต้องทรงให้ได้เป็นปกติ อย่าทำโยกเยกโยกเยกโยกเยกแต่มันไม่พ้นนรกแน่นอน ถึงทำได้ตามนั้นแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะพ้นนรก อันนี้การที่จะทำให้มันพ้นนรกกรรมฐานของเราจะดีขึ้นนั่นมันเริ่มต้น นี่เราจะปรุงกรรมฐานของเราดีใส่ปุ๋ยเขาทำยังไง อาการใส่ปุ๋ยกรรมฐานดีไม่มีตก ได้แค่ไหนอย่างเลวที่สุดอยู่แค่นั้นไม่มีลดลงแล้วจะมีก้าวขึ้น อาการอย่างนี้ก็คือหนึ่ง จำให้ดีนะ ทุกคนนะปฏิบัติใหม่ปฏิบัติเก่าเหมือนกัน หนึ่งจะต้องมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายอยู่เสมอ เห็นความตายเป็นของปกติของร่างกายเพราะเราเกิดมาเพื่อตาย ทุกคนไม่มีใครไม่ตาย แต่คิดไว้เสมอว่าถ้าจะตายคราวนี้ก็ไม่ยอมเกิดเป็นมนุษย์ไม่ยอมเกิดเป็นเทวดาไม่ยอมเกิดเป็นพรหม เพราะมันไม่พ้นทุกข์เราต้องการพระนิพพาน แล้วเมื่อมองความตายคิดว่าร่างกายนี้ความจริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็ต้องไม่แก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยก็ไม่ต้องมันก็ไม่ป่วยเราไม่ต้องการให้มันตายก็ต้องไม่ตายอันนี้มันจะตาย ถ้าเรามันจะเป็นเราเป็นของเราก็ช่างในเมื่อมันจะตายแล้วตายคราวนี้ไม่ยอมเกิดเป็นมนุษย์ตั้งใจไว้เลย ไม่ยอมเกิดเป็นเทวดาไม่ยอมเกิดเป็นพรหมไม่ยอมเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ในเมื่อเราต้องการพระนิพพานทำไง ต้องใช้ปัญญานิดหนึ่งพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้า คำสอนเบื้องต้นก็คือศีลห้า มองดูศีลห้าที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ว่าที่พระเจ้าทรงสอนให้เราปฏิบัติลำบากเล่นๆหรือว่าเป็นมันมีผลดี มองดูหนึ่งการไม่ไม่เป็นศัตรูซึ่งกันและกันเพื่ออารมณ์ของเมตตาความรัก ที่เราพูดปาณาติบาต ต่างคนต่างเห็นหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งกันและกันอันนี้มันสุขหรือมันทุกข์ มองปัจจุบัน ในการถ้าเราไม่รักไม่กระต่างคนต่างไม่รักไม่ขโมยทรัพย์สินซึ่งกันและกัน จะสาเคารพสิทธิซึ่งกันและกันนี้มันเป็นที่รักของแต่ละคนแล้วเดี๋ยวเราเป็นที่น่าเกลียดชัง นึกดูแบบอารมณ์ความสุขและความทุกข์ โดยการที่สามกาเมสุมิจฉาจารไอ้การยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนะ ไอ้ความรักคู่ครองมันจะสวยสดงดงาม กันอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่เปล่าเดี๋ยวก็มีการทรุดโทรม ในเรื่องความรักระหว่างเพศนี่มันก็เป็นสาธารณะที่ไหนก็มีถมเถไปทำไมต้องไปแย่งคนรักเขา ถ้าเราไม่แย่งคนรักเขาเขาจะเราเขาจะเกลียดเราและรักเราเอาใจเราของเป็นที่ตั้ง ในรายการที่สี่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าพูดจริงๆนะอย่าโกหกกัน เราเกลียดคนโกหกชั้นใดเขาเกลียดโกหกแล้วเมื่อเราไม่โกหกก็เป็นที่รักของเขา รายการที่ห้าเราไม่ดื่มน้ำเมาไอ้น้ำเมานั้นมันสร้างคนให้เป็นคนบ้า ทำไมเราชอบบ้าไหมล่ะ ถ้าชอบบ้าก็กินมันไปไอ้น้ำเมานะ ไอ้บ้าเพราะมันบ้าจริงๆนะดีกว่าบ้าเพราะความเมา นี่เป็นอันว่าเรานั่งพิจารณาศีลห้าข้อที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีก็มีหวังลงนรกแน่ เป็นว่าดีหรือไม่ดีต้องใช้ปัญญาถ้าคนมีปัญญาก็ต้องเห็นว่าดี การไม่เป็นศัตรูกันเป็นที่รักซึ่งกันและกันมันก็มีความสุขหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันเป็นที่ไว้วางใจก็คบกันได้สนิท ไม่แย่งคนรักซึ่งกันและกันก็เป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกัน ไม่โกหกมดเท็จจะเป็นที่น่ารักไม่บ้าที่อย่างเดียวไปที่ไหนสังคมก็ยอมรับ ฉะนั้นเมื่อเห็นว่าศีลดีแล้วเราต้องรักษาศีลให้มั่นคง เอาศีลจับเป็นอารมณ์ของใจก่อนจะหลับสำรวจศีลว่าวันนี้ครบตัวไหนบ้าง ตื่นขึ้นมาใหม่ตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ ในการโลกธรรมแปดประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนินทาและสรรเสริญ นี่ได้ว่าอย่าให้มันขึ้นมาอยู่กับใจ รวมความว่าเราตั้งคิดว่าเราจะต้องตาย เราไม่สงสัยในศีลที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราทรงศีลให้มั่นคง ให้มั่นคงจริงๆนะ แล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทั้งนี้อารมณ์ของเราก็ยังมีความรักในระหว่างเพศยังมีการแต่งงานแต่อยู่ในขอบเขตของศีล เราก็ยังมีความโกรธอยู่บ้างแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีลโกรธแต่ไม่ฆ่าเขา เรายังมีความหลงอยู่บ้างแต่ที่ว่าใจเรารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นปกติ ตัวนี้เป็นตัวดึงกรรมฐานไม่ลดตัวลง มีแต่ว่าจะดีขึ้นความแจ่มใสของจิตจะมีขึ้นทุกวัน และจิตจะทรงตัวอยู่ในด้านของอารมณ์แจ่มใสเป็นปกติการขึ้นไปสู่ภพต่างๆจะมีแต่ความแจ่มใสไม่เศร้าหมอง อารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าพระโสดาบัน แต่ความจริงนักปฏิบัติที่ปฏิบัติประจำสำนักมาเขาก็เลยนี่ไปหมดแล้ว ถ้าจะเป็นพระโสดาแล้วไม่เป็นก็ไม่รู้ละแต่อารมณ์ก็เลยไป อารมณ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกพระโสดาบัน ถ้าอารมณ์อย่างนี้เราทรงตัวได้แล้วก็ก้าวไปอีกช่วงหนึ่ง เห็นว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องพังมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริง ร่างกายนอกกว่ามันจะนอกจากมันจะพังแล้วมันมีสภาวะของความทุกข์ และร่างกายของเรานี่แสนจะสกปรก ดูทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายไม่มีอะไรสะอาดเลย คนที่เห็นว่าร่างกายสวยเห็นร่างกายสะอาดนั่นคนบ้าไม่ใช่คนดี อย่าว่าคนโง่ไม่จริงคนโง่ไม่ทำอะไรรุ่มร่าม คนบ้าแต่งโน่นแต่งนี่แต่งนั่นแต้มโน่นแต้มนี่แต้มบ้าบ้าบอๆไปผลที่สุดไอ้ตัวที่แต้มมันทรงตลอดกาลตลอดสมัยไหมก็เปล่า หลอกหลอนตัวเองที่จะหลอกคนอื่น คิดว่าทำอย่างนี้มันสวยคิดทำอย่างนี้มันเก๋ แต่ว่าตับตกแต่งข้างนอกและข้างในล่ะ ไปล้างอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันออกหมดไหม เป็นนั้นว่าก็เอาผ้าแพรมาหุ้ม หุ้มอุจจาระ ข้างในมันจะมีแต่ความสกปรก นี่มองดูตัวเราแล้วก็มองดูคนอื่น มองให้เห็นพับมันมีสภาพสกปรก ไม่ต้องไปนั่งนึกมากๆไอ้ของมันมีอยู่แล้ว ถ้าเราไม่โง่เง่าเต่าตุนที่อย่างเดียวมันไม่มีอะไร มองตามความเป็นจริงไอ้สิ่งที่เราต้องการมันสะอาดสกปรก ร่างกายทั้งร่างกายมันสกปรกหมดแล้วก็มองดูต่อไปว่าไอ้ร่างกายที่สกปรกนั้นมันยั่งยืนไหม มันเสื่อมตัวไปไหมแล้วมันพังไหมในที่สุด เป็นอันว่ามันไม่ทรงตัว ไม่ยั่งยืนมันทรุดโทรมไปทุกวันในทีหลังมันก็พัง นี่เราทำไมยืนหลงไหลใฝ่ฝันไอ้ร่างกายเร็วๆแบบนี้ เรื่องกามารมณ์ทุกชนิดเลวที่สุดสกปรกที่สุด นึกดูถึงสภาพความเป็นจริงคนที่เคยมีผัวมีเมียมันดีอะไรตรงไหนบ้าง มีแต่พบกับความสกปรกมีแต่พบกับความทุกข์ความกัดกลุ่ม ทำไมเราจมจิตใจจมความโง่อยู่แบบนั้น เราถอนตัวเลิกไม่โง่ ใช้พิจารณาร่างกายของเราก็ดีเขาบอกคนอื่นก็ดี ว่ามันมีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตายในที่สุดก็พังทรุดโทรมไปทุกวันแล้วก็พังตายแน่ ในเมื่อมันตายแน่แล้วเราจะสนใจอะไรกับร่างกายประเภทนี้มันนอกจากจะตายยังไม่ตายก็สกปรกตายแล้วก็สกปรกมากขึ้น เป็นนั้นว่าดับอารมณ์ในความต้องการเห็นความสวยสดสวยสดงดงามเสียมันไม่มีอะไรสวยเอาจิตไปยอมรับนับถือความจริง แล้วต่อไปอันดับที่สองก็คิดให้อภัยทำจิตให้อภัยกับคนผิดทั้งนี้เว้นไว้แต่ตามระเบียบวินัย ในระเบียบวินัยการลงโทษกันไม่ใช่ความโกรธถ้าถือว่าต้องการให้คนเป็นคนดี ถ้าไม่ดีก็ต้องลงโทษดูตัวอย่างพระเจ้าวางกฎลงโทษพระไว้ถึงสามร้อยสิกขาบทเศษ พระนี่ไม่ใช่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะยังมีอภิสมาจารย์อีกร้อยกว่า เป็นนั้นว่าพระเนี่ยพระพุทธเจ้าวางกฎลงโทษสามร้อยมาตรากว่า แต่ถ้ามองดูอย่างพระเจ้าไม่ดีใช่ไหม ที่พระพุทธเจ้าทำอย่างนี้ก็ต้องการให้เป็นคนดีเพราะพระแปลว่าประเสริฐ ต้องการให้เป็นคนประเสริฐเป็นคนดี ตอนนี้ไอ้การที่ว่าเราจะไม่โกรธเขาแต่ว่าต้องลงโทษตามระเบียบวินัย ตามกฎหมายตามกฎของประเพณีอันนี้เขาไม่ถือว่าเป็นการโกรธเป็นการหวังดี แต่คนที่เราจะต้องโกรธเนี่ยเราจะต้องไปฆ่าเขาต้องทำร้ายเขา ไม่จะไปฆ่าเขาทำไมเขาก็ตายอยู่แล้วจะทำร้ายเขาทำไมเขาก็มีความทุกข์แล้วก็บอกว่าเราจะโกรธหรือไม่โกรธเขาก็ตาย เราจะโกรธหรือไม่โกรธเราก็ตาย อารมณ์ของความรักเราจะรักหรือไม่รักก็ตายเราก็ตายเราจะรักหรือไม่รักเขาก็แก่เขาก็ตาย เมื่อต่างคนต่างตายต่างคนต่างแก่ต่างคนต่างต้องมีทุกข์เอาจิตเข้าไปผูกพันทำไม เป็นนั้นว่าร่างกายที่เขาทรงอยู่มันก็ไม่ใช่ของเขามันเปลือกที่เต็มด้วยความสกปรกมีสภาพเป็นส้วม ให้นึกว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเนี่ยมันคือส้วมดีๆนี่เองส้วมเคลื่อนที่ พูดจามตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านางมาคันธียาเนี่ย ร่างกายเต็มไปด้วยมูตการีตไอ้มูตปัสสาวะการีตอุจจาระจะพูดภาษาไทยก็มูตคือเยี่ยว การีตคือขี้ ร่างกายลูกสาวของเธอนี้เต็มไปด้วยขี้และเยี่ยวแม้แต่เท้าก็ยังอยากจะแตะต้อง ต้องใช้อารมณ์นี้อารมณ์ความเป็นจริงผลที่สุดอารมณ์ก็คลายตัว คลายตัวในความผูกพันคลายตัวในความในความโกรธความพยาบาทตอนคลายนี่ท่านเรียกพระอนาคามี ในที่สุดที่พิจารณาไปพิจารณาไปเห็นคนปั๊บมีสภาพเหมือนซากศพ มันเหมือนกับศพขึ้นอืด เห็นคนเขาทำไม่ดีแทนที่จะโกรธกับยิ้มในใจว่านี่มันบ้าพอ เราไม่ยอมบ้ากับมัน อารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์ความรักในระหว่างเพศไม่มี อย่างนี้ท่านเรียกว่าอนาคามี นี่ถ้าทำอย่างเบื้องต้นดีแล้วมาทำให้ถึงตรงนี้ ถ้าทำถึงตรงนี้แล้วการเคลื่อนไปในชั้นต่างๆนั้นมันสว่างมันก็ไฟข้างใน จิตใจมันแจ่มใสมีความสว่างไสวพอแล้วก็เป็นไม่ต้องไปนั่งจำจี้จำชัยเป็นเด็กอมมือต้องซ้อมต้องซักต้องซ้อมกันอยู่เสมอนี่เลวจัด เพราะว่าเราให้โอกาสกันขนาดนี้แล้วยังจะต้องทำเป็นเด็กอมมืออีกไม่ควรให้อภัย ก็เป็นอันว่าในขั้นสุดท้ายตัดสินกำลังใจ รวบรัดนี่พูดเพราะคนที่นั่งอยู่ในมีหลายชั้น รวบรัดกำลังใจเราจะตัดความพอใจในโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกเสีย ไม่ต้องการมันอีกสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน พระนิพพานจะมีได้ยังไงมีได้เพราะสังขารุเปกขาญาณ จิตไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวไม่ดีใจในเมื่อพบของดีของเลวเฉยๆเห็นของดีมันก็เลวเห็นของเลวมันก็เลวเพราะไม่มีการทรงตัว ความอยากได้จริงๆไม่มีเว้นไว้แต่สิ่งนั้นจะทำประโยชน์ นี่ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนต้องปฏิบัติอย่างนี้ทำใจเข้มแข็งแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแม้ไปไปมาแล้วก็จะเสื่อมไปซะแล้วจะลืมไปซะแล้วจะมัวหมองไปซะแล้ว ไอ้แบบเด็กอมมือแบบนี้นะกี่โกชาติมันก็ยังลงนรกอยู่นั่นแหละไม่มีทางจะไปไหน เออตอนนี้ไปขอท่านที่ปฏิบัติใหม่ให้ตั้งกำลังใจแบบนี้ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่เวลาที่กำหนดลมรู้ให้ใจเขาออกภาวนาเนี่ยทำใจสบายๆนะ อย่าให้เคร่งเครียดเกินไปทำใจให้เป็นสุข แต่บังเอิญมันจะแลบไปคิดอย่างอื่นบ้างเป็นของธรรมดา เวลาที่ครูเข้าไปซักซ้อมตอนนั้นให้หยุดคำภาวนาเสีย หยุดกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกที่จะรู้ไปด้วยก็ได้แต่ไม่ภาวนา ฟังคำครูแนะนำครูแนะนำอย่างไหนตัดสินใจไปตามนั้นทันทีจะไปดึงไว้ ให้จิตมันเห็นไปตามนั้นเราเป็นคนมีปัญญาไม่ใช่คนโง่ ไม่ใช่เซ่อเซ่อมาจากไหนมีจิตมีใจรู้เห็นของสภาวะตามความเป็นจริงอยู่เสมอ แล้วก็คำว่ารู้คำว่าเห็นคือความรู้สึกของจิตสัมผัส ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็พิจารณาภาวนาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา ผู้ใหม่นะเขาบอกเวลากรี๊ดแล้วก็จะเพิ่งจะเพิ่งลืมตานะเป็นเวลาที่ครูเขาไปแนะนำ